โอ้ที่ตรงนั้น
ยี่สิบสองโล
สี่ทิพเออกี่บาทโลนะ
สองโลบ้านนั้น
อ๋อใจทั้งวันนะ
บ้านเปียกอยู่บ้านเปียกมีถึงยี่สิบสองโล
เปี้ยอยู่นั่นหรอ
ไม่ใช่มันอยู่บ้าน
เปี้ยมันอยู่ร้อนมาก
บ้านอยู่บ้านเปียก เปียก
เปี้ยมันอยู่ร้อนมาก
เปียก ครับ
เปี้ย
เห็นเปี้ยจวนก็ไปดูเว้ยดูเอียงแต่คือนี่
ตรง
ช่วงงานด้วยไม่รู้
อยู่นั่นในช่วงร้อนนั่นแหละ เข้าไอ้สองเข้าเจ้าเข้า
ไปหาครอบขอก่อนนั่นแหละขอก่อน หมดต้นเลยหมดต้นต้นไหนเนี่ยต้นเมืองไง ไปกันวันนี้จับ คุยทำขึ้นไปเยอะ จับเป็นเอาเอียงขึ้นไปเลย เอาไปโอ้แต่การจะจับได้ป่ะ
เออไม่ไม่
กด เลยมายังด้วยเลยนุ่นเลยกด
เรือ ที่ว่า ว่า ผมมีอะไรพอน้องมาเมียมันก็มี เรือไปเบอร์อยู่ทำอยู่เรือของสิบสามน้ำไม้เลย
มันไม่กี่คนอ่ะ
โอ้แต่ปิดเลยไปเบอร์เยอะซึ่งลำมีลำเล็กแล้วก็ล้าวลำเล็กลำล้าว
ป่าเมียน้อยไปแล้ว
เขาคุณอา มากัน มาแล้วก็เราให้มันอยู่บ้านกัน เดี๋ยวเราเห็นแล้วมันไปหาพ่อ เรา ลานเราอยู่ด้านหลัง ตา เราที่เขาบอกว่า กาได้
เมียคุณไม่เลย
อย่าเจ้าเนี่ยกัน
อ่าฟัง
รู้มากแต่ถูกได้คนแรกไม่ลงคนแรก
เออเมียตายอยู่ไหนมันอะไรบ้างนะเออ เจ้าเมียคนไม่
ไม่มีจะเข้า
ไม่ใช่นี่ ฮะ เราแค่คนเดียวคนคนไม่ลง
อย่าเจ้า
แม่นี่แม่นี่เรื่องฮะ แม่นี่ก็คนแม่นี่ อันนี้เรา
มาให้เ
ผมเล่าเมียคนเลิกแล้ว
เจ้าจากไหนก็ได้
โคตรว่าโคตร
เฮ้ย
โคตร โคตรแต่น้อยแต่นี่คนเลย
คุณต้องอยู่เมืองนี่แหละอยู่
เมืองนี่เดียวพอแบบนี้ได้ โคตรแย่เลย
ถึงไว้
ป่าไม้ป่าไม้เพราะว่าเขา
ร้อยหัวเนี่ย
ที่ไหนที่ ที่ไหนที่ไหนต้องมาที่นั่น ต้องการ
เวลา
มันหนาว
เรียกว่า
เออนี่มันมีน้ำแต่
พี่นี่ ตอนนี้ผมทำไม่เลย
นี่ นี่นะครับ
จะเรียกว่า
มึงเอาแจ็คไอ้โ
สัญญาก็ไม่ได้แต่ว่า จะเรียกว่า ขอโทษด้วยกันนะครับขอโทษที่จริงเรา เราเราเคยสัญญากันไว้นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะขอโทษที่วันนี้ผิดสัญญา สายไปสองปี ปัจจุบันนี้เราก็อายุสามสิบสองแล้วถ้าตามที่เราสัญญากันตอนตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับก็ควรจะแต่งงานกันตั้งแต่
เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวขอโทษเรามีคำพูดใดที่อยากจะพูดนะคะ
ไม่เอาแบบ
ถ้าเป็นเตาอีนาน
นะครับสีเดียวให้
ถ้า ถ้าเป็นเตาอีนาน
นะครับสีเดียวให้
จากที่มีการไว้สัตย์ปฏิญาณ ที่ผมวินิจฉัยไม่เป็นไปตามคำร้องแล้วจึงขอถวายสัตย์ปฏิญาณภายหลังก็จะถูกต้องเหมาะสมแสดงจิตสำนึกของผู้นำและเป็นวัฒนธรรมที่ดีของวัฒนธรรมไทยแต่ทว่านายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรักษาการนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นกลับนำ
ในทางที่จะมีที่ใช้แท้จริง ที่ยังจะมีการ